สวัสดีครับ ก็กลับเข้ามาพบกับช่องฟิสิกส์ by ครูโน้ตอีกเช่นเคยเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องครูโน้ตก็รบกวนฝากกดติดตามให้ด้วยเนาะนะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ครูด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่ครูลงครับ อ่ะโอเค ตอนนี้เรายังอยู่กันในบทที่ สิบเก้า นะครับเกี่ยวกับเรื่องของฟิสิกส์อะตอมนะครับก่อนหน้านี้เราเรียนแบบจำลองอะตอมของหลายๆคนไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบจำลองอะตอมของทอมสันครับซึ่งบอกว่าเนื้อของประจุเนี่ยไอเนื้อของอะตอมเนี่ยเป็นประจุบวกครับเสร็จแล้วก็มีอิเล็กตรอนเนี่ยฝังตัวอยู่นะครับอย่างสม่ำเสมอโดยประจุลบกับประจุบวกต้องเท่ากันนะครับซึ่งแน่นอนครับมันก็มีปัญหาหลายส่วนที่ทอมสันยังตอบไม่ได้นะครับทำให้เกิดแบบจำลองอะตอมถัดมาครับเป็นแบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ดซึ่งบอกว่านิวเคลียสนั้นอัดรวมกันอยู่ด้วยประจุบวกอยู่บริเวณตรงกลางของอะตอมนะครับแล้วก็มีอิเล็กตรอนครับวิ่งวนอยู่รอบๆปัญหาของรัทเทอร์ฟอร์ดก็คือเขาไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมอิเล็กตรอนที่วิ่งวนรอบนิวเคลียสนั้นไม่สูญเสียพลังงานนะครับและอย่างครับทำไมประจุบวกถึงอัดแน่นกันอยู่ตรงกลางอะตอมได้นะครับมันก็เลยทำให้เกิดแบบจำลองอะตอมขึ้นมาใหม่ซึ่งเราจะเรียนกันในวันนี้ครับเราก็อันนั้นก็คือทฤษฎีอะตอมของโบนั่นเองนะครับโบได้เสนอแบบจำลองอะตอมนะครับของไฮโดรเจนขึ้นมาเขาบอกว่าอย่างนี้ครับอิเล็กตรอนนะครับจะเคลื่อนที่รอบนิวเคลียสในบางวงโคจรเท่านั้นซึ่งวงโคจรนั้นจะเป็นวงโคจรที่เสถียรครับ เมื่อมันเป็นวงโคจรที่เสถียรครับมันจะไม่เกิดการแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมานะครับแต่อิเล็กตรอนสามารถแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาได้ในกรณีที่มันมีการเปลี่ยนวงโคจรนะครับนะดูดเข้าไปเมื่อจะต้องการให้ระดับของอิเล็กตรอนนั้นสูงขึ้นนะครับและเมื่ออิเล็กตรอนนั้นกระโดดกลับลงมาก็จะปล่อยหรือว่าคายออกมานั่นเองคายคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาซึ่งเป็นไปตามสมมุติฐานของพลังค์นั่นเองนะถ้าเป็นแบบจำลองอะตอมนะครับของ โบนะครับเขาก็บอกว่าอย่างนี้ครับนิวเคลียสนั้นอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมครับเป็นประจุบวกเนาะนะครับภายในประกอบด้วยโปรตอนนะครับบวกด้วยนิวตรอนนะครับเป็นประจุบวกเนาะเสร็จแล้วก็มีวงรอบๆครับนิวเคลียสนั้นนะครับอ่าก็จะมีวงนี้ครับปึ๊บปึ๊บหลายวงเลยนะครับซึ่งก็คือเป็นวงโคจรที่อิเล็กตรอนนั้นสามารถอยู่ได้ครับแบบเสถียรโดยไม่คายพลังงานออกมานะครับก็ไล่ไปตั้งแต่ชั้นแรกครับ n เท่ากับหนึ่งครับ n เท่ากับสอง n เท่ากับสามแบบนี้ นะอิเล็กตรอนก็จะอยู่ในวงโคจรนั้นๆครับที่เป็นวงโคจรแบบเสถียร เมื่อไหร่ก็ตามอิเล็กตรอนตัวนี้ได้รับพลังงานเข้าไปมันก็จะขึ้นไปอยู่ในชั้นหรือว่าระดับพลังงานที่สูงขึ้น นะครับและเมื่อไหร่ก็ตามที่อิเล็กตรอนครับอยู่ในชั้นที่สูงขึ้นอยากจะกระโดดกลับลงมาในชั้นแรกมันก็จะปลดปล่อยพลังงานออกมานะครับอันนี้ก็จะปล่อยออกมา อันนี้ก็จะดูดเข้าไปหรือว่ารับเข้าไปนั่นเองนะก็เลยทำให้อิเล็กตรอนนั้นสามารถเคลื่อนที่อย่างเสถียรได้ในวงโคจรนั้นๆแต่ถามว่าแล้ววงโคจรอันไหนล่ะที่อิเล็กตรอนสามารถอยู่ได้เขาบอกว่าอย่างนี้ครับอิเล็กตรอนนะครับจะอยู่ในชั้นนะครับที่มีโมเมนตัมเชิงมุมเป็นตามนี้ครับหาได้จากสูตรก็คือโมเมนตัมเชิงมุมครับ เอ็ม วี อาร์ ครับจะต้องมีค่าเท่ากับ N H bar นั่นเอง H bar นั้นก็คือ H ส่วนด้วย สองพายนะครับตัว H ตัวนี้เราเรียกมันว่าค่าคงที่ของพลังค์ครับ นะค่าคงที่ของพลังค์นะครับมีค่าอยู่ประมาณ หกจุดหกสาม นะครับคูณ สิบ ยกกำลังลบสามสิบสี่ ประมาณนี้นะครับซึ่งอย่างที่บอกว่าค่าตัวนี้ก็เป็นค่าคงที่เนาะนะครับเดี๋ยวครูโน้ตขออนุญาตดูตัวเลขที่แบบว่าชัดๆนิดหนึ่งนะครับมันประมาณ หกจุดหก เนาะ นะครับ เดี๋ยวครูโน้ตขออนุญาตดูตัวเลขนิดหนึ่ง โอเคค่าคงที่ของพลังค์โอ้โหในชีตครูโน้ตไม่ได้เขียนไว้ให้เลยอ่ะ หกจุดหกสาม คูณ สิบ ยกกำลังลบสามสิบสี่ ถูกต้องนะครับมีหน่วยเป็นจูลคูณกับวินาทีนั่นเองอันนี้ก็เป็นค่าคงที่ของพลังค์ โอเคเนาะเพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนนะครับจะเสถียรเมื่อมันอยู่ในวงโคจรนี้ครับ ที่มีโมเมนตัมเชิงมุมเป็นเท่านี้นะครับเมื่อไหร่ที่ อิเล็กตรอนนะครับได้รับพลังงานเข้าไปไม่ว่าจะดูดหรือคายครับมันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงระดับพลังงาน พลังงานที่อิเล็กตรอนนั้นเปลี่ยนไปครับสามารถหามาได้จากการเอาพลังงานณตำแหน่งเริ่มต้น นะครับนะก่อนเลยนะเป็นระดับพลังงานของอิเล็กตรอนก่อนการเปลี่ยนแปลง ลบด้วยระดับพลังงานครับของอิเล็กตรอนหลังการเปลี่ยนแปลงแต่ใส่เครื่องหมาย absolute ไว้เพื่อให้ค่านั้นเป็นบวก ซึ่งพบว่าการเปลี่ยนแปลงพลังงานนั้นจะมีค่าเป็นเท่ากับ H คูณด้วย F เสมอ นะครับ H ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับค่าคงที่ของพังนะครับตัว F ตัวนี้เราเรียกว่าความถี่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เราสนใจครับมีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์โอเคเนาะนะครับนะเดลต้า E นะครับเขาบอกว่าอย่างนี้ครับเดลต้า E เนี่ยมีโอกาสเป็นได้ทั้งลบและบวกครับถ้าในกรณีที่เป็นการรับพลังงานครับเดลต้า E จะเป็นลบนะครับถ้าปล่อยพลังงานออกมาเดลต้า E จะเป็นบวกครับนี่มีรายละเอียดให้ด้วยนะครับนอกจากนี้ครับโบยังได้ คำนวณหารัศมีอะตอมนะครับแต่อย่างที่บอกนะต้องระวังต้องดูนิดหนึ่งครับโบนั้นพูดถึงไฮโดรเจนเป็นหลักคือมีอิเล็กตรอนตัวเดียวนะมีอิเล็กตรอนตัวเดียวโบได้คำนวณหารัศมีของอะตอมไฮโดรเจนนะครับโดยสูตรของมันครับ R ห้อยด้วย N N ก็คือระดับพลังงานใดๆที่ครูโน้ตบอกไปตามรูปเมื่อกี้เนาะไล่ตั้งแต่ชั้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ไล่ไปนะครับหาได้จากสูตร n กำลังสองนะครับ h bar กำลังสองส่วนด้วย mk นะครับแล้วก็ e ยกกำลังสองนะครับสังเกตนะครับมันจะมีตัวที่เป็นค่าคงที่ก็คือ h bar นะครับตัว m ตัว k แล้วก็ตัว e พวกนี้เป็นค่าคงที่หมดเลยพอแทนค่าคงที่เหล่านี้ลงไปทั้งหมดเลยมันจะได้อยู่ที่ ห้าจุดสาม คูณ สิบ ยกกำลังนะครับลบสิบเอ็ดนั่นเองหน่วยที่ได้ออกมาจะเป็นเมตรนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะแทนตามสูตรจริงๆสูตรนี้เลยก็ได้นะครับหรือว่าแทนจากสูตรที่เปลี่ยนมาแล้วก็ไม่ผิดเหมือนกันนะครับถัดมาครับอัตราเร็วของอิเล็กตรอนนะครับในแต่ละวงโคจรนะครับ วี เอ็น นะครับสามารถหามาได้จากสูตรก็คือ เค อี กำลังสองส่วนด้วย เอ็น เอช bar ยกกำลังสองแบบนี้นะครับถ้าเอาค่าคงที่ออกมาครับ เค อี เอช bar ตรงนี้ออกมาให้หมดเลยนะครับมันจะได้อยู่ที่ สองจุดสอง นะครับคูณ สิบ ยกกำลังหกหารด้วย n ครับอันนี้ก็คือเป็นอัตราเร็วของอิเล็กตรอนในแต่ละวงโคจรนะครับมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนอกจากนี้ครับเรายังสามารถหาระดับพลังงานครับของอิเล็กตรอนในแต่ละวงโคจรได้ด้วยโดยใช้สูตรนะครับลบ m k กำลังสอง e กำลังสี่หารด้วย สอง n กำลังสอง h bar กำลังสองแบบนี้นะครับเหมือนเดิมนะถ้าครูโน้ตเอาค่าคงที่ต่างๆเนี่ยออกไปแล้วไม่ว่าจะเป็นตัว m ตัว k ตัว e ตัว h bar นะครับแล้วก็เลขสองนะครับจัดมาเป็นตัวเลขมันจะได้อยู่ที่ลบ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดหก นะครับคูณ สิบ ยกกำลังลบสิบเก้านะครับหน่วยจะเป็นจูลครับแต่หารด้วย n กำลังสองแบบนี้โอเคเนาะอันนี้คือในกรณีเป็นหน่วยเป็นจูลนะแต่ว่าในเรื่องนี้ส่วนใหญ่ครับพลังงานจะชอบใช้เป็นหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์นะครับโดยที่หนึ่งอิเล็กตรอนโวลต์ครับจะมีค่าอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ครับคูณ สิบ ยกกำลังลบสิบเก้า จูลนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพอเปลี่ยนหน่วยมามันจะเหลืออยู่ที่ลบ สิ สามจุดหก ส่วนด้วย n กำลังสองนั่นเองนะครับโดยส่วนใหญ่ครูโน้ตก็จะชอบใช้สูตรด้านล่างมากกว่าครับเพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างง่ายเปลี่ยนหน่วยมาให้เรียบร้อยเท่านั้นเองนะครับโดยที่ตัว n นั้นก็คือระดับพลังงานครับ ระดับพลังงาน นะครับตัว n นั้นก็จะเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม ไล่ไปเรื่อยๆครับ นะแล้วแต่ระดับพลังงานดังนั้นเนี่ยระดับพลังงานของอะตอมไฮโดรเจนในแต่ละชั้นนะครับชั้น n เท่ากับหนึ่ง นะครับขออนุญาตขีดเส้นให้ดูแล้วกันเนาะ อ่ะ นะครับชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สองชั้นที่สาม ชั้นที่สี่ชั้นที่ห้า ชั้นที่หกอ่ะสังเกตนะครับระดับชั้นพลังงานที่ครูโน้ตวาดเนี่ยนะครับมันจะมีลักษณะคือ ถี่ขึ้นเรื่อยๆนะครับด้านล่างสุดเลยมันคือ n เท่ากับหนึ่งนะครับแล้วก็ไล่ไป n เท่ากับสอง n เท่ากับสาม n เท่ากับสี่ n เท่ากับห้า n เท่ากับหกไปเรื่อยๆครับจนถึง n เท่ากับ infinity เลย นะครับระดับพลังงานระดับพลังงานในแต่ละชั้นเนี่ยถ้าเราลองคำนวณดูจากสูตรที่ให้มาตรงนี้นะครับมันก็จะได้ E ครับของระดับพลังงานชั้นที่หนึ่งนะครับมันจะมีค่าอยู่ที่ประมาณลบ สิบสามจุดหก นะครับหน่วยตรงนี้ขออนุญาตเป็นอิเล็กตรอนโวลต์ทั้งหมดเนาะนะครับพอไป E เท่ากับสองครับนะมันจะอยู่ที่ลบ สามจุดสี่ อิเล็กตรอนโวลต์ E เท่ากับสามนะครับจะอยู่ที่ลบ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง นะครับ E เท่ากับสี่ครับก็จะอยู่ที่ศูนย์ขออนุญาตครับติดลบด้วยลบ ศูนย์จุดแปดห้า E เท่ากับห้าครับก็จะอยู่ที่นะครับลบ ศูนย์จุดห้าสี่ นะครับแล้วก็ E เท่ากับหกนะครับ E หกจะอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดสามแปด นั่นเองนะครับอันนี้ครูโน้ตก็คำนวณมาจากสูตรนี้ครับแทนตัว n ลงไปนะครับมันก็จะได้ระดับพลังงานในแต่ละระดับออกมานะครับซึ่งสังเกตครับว่าหน้าตัวระดับพลังงานเนี่ยในแต่ละชั้นนั้นจะติดลบ การติดลบคืออะไรครับมันหมายถึงว่ามันเป็นพลังงานครับที่ยึด อิเล็กตรอนครับไว้กับอะตอม นะครับเป็นพลังงานที่ยึดไว้ดังนั้นการที่จะทำให้อิเล็กตรอนนั้นหลุดจากอะตอมใน ระดับพลังงานที่หนึ่งเราก็จะต้องใส่พลังงานค่าค่านี้ลงไปในอะตอมเพื่อให้อิเล็กตรอนนั้นหลุดออกนะครับอันนี้ก็คือเหตุผลว่าทำไมมันถึงเป็นเครื่องหมายลบนั่นเอง นะครับอ่ะคราวนี้สิ่งที่เราจะต้องรู้เพิ่มเติมครับก็คือ ไอ้ลบ สิบสามจุดหก เนี่ยนะครับก็คืออยู่ชั้นแรกเลยนะครับชั้นในสุดเลยสถานะตรงนี้ครับชั้นแรกตรงนี้เราเรียกว่า ground state ครับหรือว่าสถานะพื้นนั่นเอง นะครับเรียกว่า ground state เมื่อไหร่ก็ตามที่อิเล็กตรอนนั้นได้รับพลังงานครับแล้วกระโดดไปอยู่ในชั้นที่สูงขึ้นนะครับชั้นที่สูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นชั้นไหนก็แล้วแต่นะครับเราจะเรียกว่าสถานะกระตุ้นครับ สถานะกระตุ้น นะครับหรือว่า excited state นั่นเองนะครับเมื่ออะตอมมันอยู่ในสถานะกระตุ้นนะครับอะตอมนั้นจะมีลักษณะคือไม่เสถียรถ้ามันอยู่ในสถานะพื้นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเสถียรครับคือไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันไปอยู่ในสถานะกระตุ้นครับนะมันจะอยู่ได้ไม่นานครับหลังจากนั้นมันจะปลดปล่อยพลังงานออกมาแล้วก็กลับลงสู่สถานะพื้นเช่นเดิม โอเคนะครับอันนี้ก็คือสถานะพื้นแล้วก็สถานะกระตุ้นนั่นเอง นะครับ คราวนี้เขาบอกว่าอย่างที่ครูโน้ตบอกไปเมื่อกี้ครับก็คืออิเล็กตรอนนั้นโดยปกติเลยนะครับมันจะยังอยู่ในสถานะพื้นปกติครับเมื่อไหร่ก็ตามที่อิเล็กตรอนนั้นได้รับพลังงานที่เหมาะสมครับ อ่าได้รับพลังงานที่เหมาะสมมันจะขึ้นไปอยู่ในสถานะที่เราเรียกว่าสถานะกระตุ้น นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราให้พลังงานน้อยเกินไปนะครับน้อยเกินกว่าความเหมาะสมในแต่ละขั้นครับอิเล็กตรอนนั้นจะไม่ขึ้นนะครับพูดง่ายๆคือจะต้องให้อิเล็กตรอนนั้นในระดับพลังงานที่เหมาะสมมันถึงจะขึ้นออกมา แล้วหลังจากที่มันขึ้นไปแล้วครับถ้ามันอยากจะกลับลงมาสู่สถานะพื้นมันก็จะต้องปล่อยควอนตัมของพลังงานออกมาหรือว่าแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมานั่นเอง นะครับดังนั้นพลังงานที่มันปลดปล่อยออกมานะครับจากการเปลี่ยนแปลงระดับพลังงานเราสามารถคำนวณได้ครับจากสูตร เดลต้า E ครับมีค่าเท่ากับ E N I นะครับลบ E N F นะครับระดับพลังงานแรกลบด้วยระดับพลังงานสุดท้ายใส่ absolute ไว้ด้วยมีค่าเท่ากับ เอช เอฟ นะถ้าจากสูตรนะครับตัว F นะครับจะมีค่าอยู่ที่ C ส่วนด้วย lambda นะครับตัว C ตัวนี้ครับเราเรียกมันว่าอัตราเร็วแสงในสูญญากาศ เร็วแสง ในสูญญากาศ อัตราเร็วแสงในสูญญากาศมีค่าอยู่ที่สามคูณสิบยกกำลังแปดครับเมตรต่อวินาที นะครับมันจะได้สูตรออกมาใหม่ครับว่าเดลต้า E ครับเท่ากับ เอช ซี ส่วนด้วยแลมดานั่นเอง นะครับตัวแลมดาตัวนี้เคยเรียนไปแล้วเนาะคือความยาวคลื่นครับในที่นี้ก็คือความยาวของคลื่นแสงที่มันปลดปล่อยออกมานะครับในแต่ละระดับพลังงานนั่นเอง โอเคเนาะนะครับนอกจากนี้ครับจากสูตรนี้นะครับเรายังสามารถคำนวณหาความยาวคลื่นของ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มันแผ่ออกมาได้นะครับโดยใช้สูตรนะครับสังเกตเนาะนะครับดูจากสูตรตัวนี้นะ นะครับแลมด้าครับก็เลยจะมีค่าอยู่เท่ากับอะไรครับถ้าดูตามสูตรนะครับก็เป็น เอช ซี ส่วนด้วยเดลต้า E นะครับแบบนี้นะครับอันนี้คือสูตรปกติที่เราจะใช้ นะครับแต่ถ้าใครสังเกตเห็นตัว H ตัว C ตัวนี้ครับเป็นค่าคงที่นะครับดังนั้นพอแทนค่าคงที่เข้าไปแล้วเปลี่ยนครับให้แลมด้าเป็นหน่วยนาโนเมตรเลยเพราะว่าถ้าเราจำได้คลื่นแสงส่วนใหญ่จะมีหน่วยเป็นนาโนเมตรเนาะนะครับถูกไหมนะครับและจะมีค่าอยู่เท่ากับ หนึ่งสองสี่ศูนย์ นะครับครูโน้ตเปลี่ยนตัวเดลต้า E ตัวนี้ให้เป็นหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์ด้วยเพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณนะครับดังนั้นส่วนใหญ่เวลาครูโน้ตใช้คำนวณหาความยาวคลื่นครูโน้ตก็มักจะใช้สูตรนี้เป็นหลักนะครับเพราะว่าตัวเลขมันตัดมาให้ง่ายต่อการคำนวณแล้วนั่นเอง โอเคเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นสูตรต่างๆที่ได้มาจากทฤษฎีอะตอมของโบร์นะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวเราลองมาคำนวณกันครับว่าจากสูตรพวกนี้เราจะสามารถหาความยาวคลื่นแสงนะครับที่มันแผ่ออกมาหาพลังงานที่เกิดจากการเปลี่ยนระดับพลังงานของอิเล็กตรอนได้อย่างไรนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องฟิสิกส์ by ครูโน้ตเนาะนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ